สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนเล่นบอร์ดแชทนะ อันนี้คือบอร์ดแชทนะ นี่คือบอร์ดแชทนะอ่ะผมสอนเลยนะ การเข้าบอร์ดแชทนะเข้าไปที่ Google นะ เราจะหาบอร์ดแชทได้จาก Google เยอะแยะมากมายนะเช่นบอร์ดแชท นี่บอร์ดแชท บอร์ดแชทคุยสนุกอะไรก็ว่าไปนะ หรือจะเป็นคุย เอส เอ็น อย่างนี้นะ เป็นบอร์ดที่ถูกนิที่นิยมกันมากนะแต่ผมว่าก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ในความคิดของผมนะไม่ค่อยดีนะ อ่ะไปบอร์ดผมดีกว่า อันนี้ก็เป็นบอร์ดบอร์ดต่างๆมากมายนะโอเคนี่บอร์ดต่างๆนะ ถ้าเราคลิกปุ๊บมันก็จะไปที่บอร์ดนั้นทันทีนะ อ่ะโอเค ต่อไปไปบอร์ดผมบ้างนะฮะ บอร์ดผมนะ อ่า นี่นะครับบอร์ดแชทเขาเรียกว่าบอร์ดแชทนะ กด ถ้าถ้าคนยังไม่ไม่ไม่มีชื่อขึ้นนะก็คุณกดมาตั้งชื่อตรงนี้นะ ตั้งชื่อตรงนี้ตรงนี้จะเป็นรูปนะฮะ อ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะไปสอนสมัครดาวแล้วก็ฝากรูปนะ แล้วก็สมัครสมาชิกดาวนะให้กดตรงนี้นะ ผมมีดาวนะแต่ผมพางไว้นะ นี่นะสมัครดาวกดตรงนี้นะฮะสมัครดาวแล้วก็สมัครตามนั้นไปเลยนะสมัครตรงนี้ก็เป็นล็อกอินดาวนะ เราสามารถมาล็อกอินดาวได้ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมล็อกอินดาวให้ดูนะ ถ้าล็อกอินได้มันจะเป็นอย่างนี้นะ ตรงนี้คือล็อกอินดาว กดตรงนี้อีก แล้วกดอย่างนี้ ดาวจะเด้งขึ้น อย่างผม นี่นะ แล้วถ้าของใครบอกอ๋อของผมเป็นภาษาอังกฤษทำยังไงอ่ะ กดที่ชื่อตัวเอง ตอนนี้นะกดตรงนี้ กดตรงนี้หนึ่งทีเป็นภาษาไทยภาษาไทยภาษาไทยอย่างนี้นะ กดตรงนี้ กลับมากดของตัวเอง แค่นี้นะฮะ ก็จะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยมันจะขึ้นมาภาษาไทยแน่นอนนะ โอเค การเล่นบอร์ดแชทก็ พื้นฐานนะฮะ นี่นะบอร์ดแชท นี่นะบอร์ดแชทก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นแค่นี้ส่วน emoticon นะ ให้กดตรงนี้จะมี emoticon ขึ้นมาเยอะเลยนะ อ่ะ ตรงนี้นะฮะ เขาจะเรียกว่า emoticon โอเค อ่า <laughs> พี่อยู่ในอารมณ์อินนะฮะ <laughs> อืม ก็ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้ก็ มีมาสอนแค่นี้ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาสอนการ ฝากรูปตรงนี้นะ ฝากรูป ตรงนี้เขาเรียกว่ารูป ฝากรูปนะ ทุกคนจะเรียกรูปรูปมันมีเยอะแยะมากมายต้องพันกว่ารูปนะ โอเคฮะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับ